โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม แล้ววันนี้เราก็อยู่กับผม Chokokill นะฮะ แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม Far Cry 3 Blood Dragon part ที่ 2 กันแล้วนะครับผม เย้เรามาต่อกันเลยครับผม หลังจาก part ที่แล้วที่เรา ดูผู้หมวดโคโรนอลครับผม ได้หรือเปล่าอ่านมา <laughs> ต้องดูประวัติครับผม เดี๋ยวขอดูประวัติก่อน เอาผู้คนของผม เล็กซ์ก็คือ อันนี้ผมเพิ่งมาสังเกตนะว่าเป็น ไซเบอร์คอมมานโดรุ่น Mark IV ครับผม ถูกชุบขึ้นมาจากความตายครับผม แต่ว่า ความทรงจำอะไรที่อยู่ในตัวเขาก็คือไม่มีเหลือเลยครับผม เขารับใช้กองกำลังโอเมก้าแล้วก็ รับใช้พวกสโลนด้วยครับผม อ๋อ แต่นั้นเป็นก่อนที่ พวก Mark V จะเข้ามาถูกแทนที่ครับผม ดูเหมือนจะมีใครลืมส่ง memo ให้เล็กนะ อันนี้ก็เป็น Omega Force เป็นทหารพวกโอเมก้าครับผม ตอนนี้ก็ T Spider Brown <laughs> น่าร้องไห้สไปเดอร์กับเล็กซ์เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดครับผม แล้วก็ ร่วมสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันมา ตั้งแต่ มาด้วยกันครับผม อ๋อคู่หู คู่หูคู่โหด พวกนี้ก็เรียกว่าคู่หูคู่โหดกันนะผม ความแตกต่างระหว่างพวกเขาก็คือ ผู้หมวด T บาวเนี่ย จะเป็นพวกแบบเขาเรียกว่าไง จะให้จ่าเขาหรือคือตัวเราอะเล็กซ์เป็นคนจัดการด้านพื้นบินนะผม เอ้ยไม่ใช่ด้านพื้นบินเนี่ย ด้านจู่โจมหรือว่าการต่อสู้ผม ส่วนไอเนี้ยไอหมอเนี้ยสไปเดอร์บาวจะเป็นคนที่คอยจัดการเรื่องการแฮ็กโปรแกรม การแทรกซึมหรือว่าอะไรประมาณนี้ครับผม ก็คือสาย stealth สายแฮ็กนั่นแหละ ส่วนเล็กซ์ก็คอยนี่ครับผม คอยบู๊แทน อันนี้ก็คือหมวด โคโรนอลหรือเปล่า เป็นคนที่ค่อนข้างโหดนะผม เป็นสุดยอดทหาร และเป็น uber commando ด้วย อันนี้มีประวัติแค่นี้ครับผม แต่ผมก็ยังไม่รู้ในเรื่องอะไรมาก ตอนนี้ปืนเราไม่มีเลยครับผม และมีโน้ตด้วย Collectible Upgrade เกาะนี้เต็มไปด้วยความลับมากมายผม VHC Tape จาก Movie Era ชาคาคาลีโนตเดี๋ยวต้องอ่านว่าชาลีหรือเปล่า ชาลีโนต GVS Character มีสัตว์ให้ฆ่า โอเค สะสมของแล้วก็จะเอาไปอัปเกรดอาวุธได้ น่าจะมีการฟาร์มกันเกิดขึ้นนะผม ฟาร์มคาย <laughs> ข้างล่างมีอะไรอ่ะ นะครับ มันมีเชือกด้วย เอ้ยเถาวัลย์นี่เชือกอะไรนะ เอ้ามันมีเชือกทำไมอ่ะ <laughs> เดี๋ยวผมลงไปดูก่อน มันคงไม่มีมาให้ หรอกใช่ไหม ถ้าหากไม่มีอะไร น่า โอ้โหผมนี่ <laughs> นี่ผมพูดตรงผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะไม่เคยไปเล่นนอกรอบหรือว่า ไม่เคยเล่นมาก่อนนะผมภาค Blood Dragon เนี่ยเคยเล่นอย่างมากก็ภาค3อย่างเดียวผม เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะมีอะไรสะสมหรือเปล่า ไม่มีแล้วนะหมดแล้วแค่นี้หรือเปล่า โอเคมีแค่หีบนิดหน่อย แล้ววิ่งไม่ได้เลยนะ อะไรวะ โอเคผมเราคานออกไป แต่ผมชอบเกมนี้นะกราฟิกมันดูสุดยอดดีมากเลย
What's up with all the blue goo?
เอ้ยไอ้น้ำสีฟ้านี่มันอะไรกันเนี่ย อุ้ย โอ้เวนเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวตัวอะไร What the fuck เฮ้ยกิ้งก่าเป็นสี เฮ้ยเฮ้ยมีสีแดงด้วย What the fuck สีแดงสีเหลือง เจ็ดเคนี่กูอยู่ยุคอะไรเนี่ย อุ้ยอย่าไม่เห็นเราหรอก สีเหลืองแล้วโอเค
Dr. Darling mentioned they
โอ้ดร. ลิงบอกว่าพวกมันมี
may be
สายตาที่แย่มากเพราะฉะนั้นการนั่งลงจะทำให้มันไม่เห็นเรานะผม
radiation.
โอเค
Your scanner to alert you to their presence.
Scanner อ๋อ dragon เหรออ๋อมี dragon ในเกมนี้ด้วยเหรอเดี๋ยวผมดูข้อมูลหน่อย อ๋อ collectible นี่หว่า เมื่อพวกเขาทำการเริ่มทดลองอาวุธชีวภาพด้วยเลือดของมังกร ถ้าการคาดเดาของฉันพูดถูก แล้วก็พวกเราจะสามารถเปลี่ยนโลกนี้และทำให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้สโลนกับฉัน หรือก็คือดร.ดาร์ลิง ฉันไม่จำเป็นต้องการเธออีกต่อไปแล้ว โอเคมันทดลองอะไรหรือเปล่า ไอเลือด blood dragon นี่มันคือมันหมายถึงไอตัวนี้หรือเปล่า ไอพวกนี้มันบอกว่า เอ้ยไม่ใช่บอกว่าเลย มันมีสายตาที่แย่ครับผมมันไม่สามารถมองเห็นเราได้ถ้าหากว่าเรานั่งลง
Yeah, you keep.
แดกต่อไปเถอะ โอ้โหท้องฟ้ายังมีรูปนี้เลย โอ้ มาโอเค
That's right. Nothing to see here.
ใจเย็นใจเย็นไม่มีอะไรตรงนี้หรอก <laughs> อ๋อสีเขียวน่าจะหมายถึงมันยังไม่เห็นเราครับผมหรือก็คืออยู่ใน โหมดนิ่งสีเหลืองก็น่าจะเหมือนเริ่มสงสัยสีแดงก็คือเกรี้ยวกราดอะไรประมาณนี้ป่ะ เหมือนไอ้นี่อ่ะไอ้อะไรวะ ไฟจราจร แล้วถ้าเราโยนหิน โยนไม่ได้เยี่ยม แปลว่ายังอยู่ในโหมดฝึกสอนนะสิ
Things in my way, goddammit. What now?
นี่มันขวางทางอ่ะจะทำไงดีวะเนี่ย
Olfactory capabilities.
โอ้
Throwing cyber.
การขว้าง Cyber Heart จะทำให้ล่อศัตรูออกไปได้โอ้ อ๋อ Cyber Heart เก็บมาเพราะอย่างนี้นี่เองอ้าวเลยที่กูเก็บมาโดนโดนหมดแล้วเหรอ
Time to put your heart.
โอเคเดี๋ยวเอาหัวใจแกมาใช้ละ <laughs> เย็ดเคไม่มีการเก็บหินแต่มีการเก็บ Cyber Heart มาแทน เก็บของ loot มาขว้างเนี่ยนะ
Oh.
อุ้ย
Nasty.
เอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่อันนี้ <laughs> นี่มันระบบ Molotov เฮ้ยเกี่ยวกาดแล้ว อ๋อกด G นี่ว่าเพื่อโยน
Go get it.
ไปเอาซะ
Move to the designated vantage point.
โอเค
I recommend throwing more cyber.
ไปที่ ระบุพิกัดเอาไว้ ได้ครับผม เดี๋ยวขอมาก่อน โอ้โหเพียบจังเลย พวกนี้
Dragons will
เฮ้ย โอ้โห warning warning
crouch.
จ้าใจเย็นจ้าขอโทษครับผม ไม่มีอะไรตรงนี้หรอกใช่ไหม <laughs> ต้องไปโดมตรงนั้นอะ ไปตรงนั้นมีหัวใจ อย่ามาดิไอ้บ้านี่ก็ตามมาจังเลยนะ ข้างล่างนิดหัวใจเพียบเลย มาร์ค
The dragons will hear you if you do not crouch.
อะไร ใครมันหงมาเห็นไม่มี อยู่ไกลแล้วเนี่ย วิ่งก็ไม่ได้ <coughs> โอเคผมเราเก็บหัวใจมา
Just remember, the shield protects the soldiers inside from the dragons.
จำไว้ด้วย เกาะจะปกป้องพวกทหารจากดากอน
Fusion blast.
แต่มันจะไม่หยุดพวกดากอนได้ อะไรเนาะ
Damn it.
อะไรวะงง
Reminder. Throw a cyber heart at the markers I've indicated.
วาง Cyber Heart ที่จุด marker ที่ฉันระบุเอาไว้ คืออะไร คือ มันกันพวกนี้จากไอ้พวกดากอนมังกรนี้ได้ผม แต่ว่า เดี๋ยวขอลองดูก่อน จะให้ดากอนไปโจมตีเหรอ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป เฮ้ย <laughs> ควบคุมมันได้ อ๋อเหมือนใช้ให้มังกรไปโจมตีแทน โอ้ยิงกันเยอะเลย อุ้ย โอ้โห โอ้พระเจ้ามีพ่นไฟด้วย นี่มันก็อดซิลล่า ไม่ใช่ดากอนแล้ว ปิ้ว อุ้ย โอ้โห มีตีมาช่วย <laughs> ปิ้ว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 
Omega 4 soldiers just arrived.
โอเมก้าฟอร์ส
Supposed to be
กำลังของพวกโอเมก้าเพิ่งจะมาถึง
They're rounding up the scientists.
แต่ไม่ควรอยู่ตรงนี้แล้ว อุ้ย
Not if you want a shot at
โอเคงั้น ต้องรีบออกไปแล้ว
You need to secure the garrisons for supplies.
ถ้าว่าอยากจะฆ่าสโลนแล้วก็ โอเคแปลไม่ทัน <laughs> มีอาวุธอยู่ในบังเกอร์ นายสามารถบีบมันได้นะ ขอบคุณฮะ ขอบคุณฮะ โอเค
The dragons will hear you if you do not crouch.
โอเคเราอยู่โซนปลอดภัยละ เฮ้ย มีธนูด้วยเกมนี้
Objective.
เย็ดเข้
Cyborg vision
ใช้ Cyborg Vision เพื่อ track ศัตรู
hostiles in the base from the Overlook.
ที่อยู่ในระยะมองไม่เห็นโอเคมี1ตัว sniper 2ตัวเดิน
Objective. You have several options in securing the garrison.
เรามีทางเลือก เพื่อจะเข้า ถึง
Kill all hostiles yourself.
ฐานทัพข้างในได้
You can lure the dragons to the main gate.
ฆ่าพวกตัวร้ายให้หมด
Can bring down the mega
หรือจะล่อมังกรให้มันโจมตี
This will attract nearby dragons to the garrison automatically.
ที่ป ระตูหลักได้ หรือว่าจะ
Or
พังชิวก็ได้
perhaps you can...
หรือว่า มันจะหรืออะไรห่าอะไรเนี่ยหุบปากได้แล้วไอ้ห่าเนี่ย
Understood.
เข้าใจแล้วค่ะ
Just keep in mind there are two ways to turn off the mega shield.
แค่ <laughs> อยากบอกว่ามี 2 วิธีที่จะปิด เมกาชิลได้
Console,
ก็คือเข้าไปที่แผงควบคุมด้าน ในหรือไม่ก็ทำลายเครื่องปั่นไฟ
generator, which you can also destroy.
บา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 เออ <laughs> พูดอะไรเยอะแยะเนี่ย โอ้ยได้เล่นสักที โดมา
Come to daddy.
โอเคผม
Another broken heart.
ก็คือต้องยึดฐานมันนี่แหละ มีมังกรตัวนึง มันจะเอาธนูสอยได้ป่ะเอ้ยผมเห็น ไอ้นี่สลิง ตรงนี้อะไรเอ้ยโอ้โหเงิน เงินแล้วก็เงิน ใช่ไหมเนี่ย <laughs> มีสลิงด้วย มันจะมีระบบไอ้นี่หรือเปล่าผมเปิดแมป ถ้ามีนี่ Far Cry ดีๆเลยเนี่ย โดโดโด แต่ธนูมันเก็บเสียงอยู่แล้วนี่ เดี๋ยวขอดูก่อนนะผม โอเคมี sniper งั้นผมก็ต้องเก็บ sniper ก่อนละ ตรงนู้นคืออะไรไม่รู้เหมือนกันนะผม ทดสอบความสามารถในการยิง
Doc, you someplace safe?
ไหนบอกว่าที่ปลอดภัยไง
Bloody and messy fast.
ปลอดภัยแน่
Those happen to be my two favorite.
มันจะมา เยอะด้วยโอเคตายเรียบร้อย Reinforcement มา แล้วเรามีแค่ <laughs> ธนูอย่างเดียว แล้วไงล่ะเฮชไอ้หานี่ก็ยังนิ่ง เขา alert กันแล้วมึงยังจะมานิ่ง วิโอ้โหแม่งเล่นของหนัก เล่นของหนักเล่นของหนัก ลงบันไดได้ไหม เอ้ยเอ้ยเอ้ยลงบันได <laughs> มีการไม่จับบันไดด้วย เฮ้ยมังกรมังกร รอมังกรมานี่มานี่มานี่เร็ว ไอ้ลูกรักลูกรักมาเร็ว เนี่ย มาแล้วจ้า ไอ้หนึ่งพวกทหารเนี่ยมาหาแล้วเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ลูกรัก โอ้โหนี่มันก็อดซิลล่าดีๆนี่เอง เฮ้ยเรามีมีดแล้วนี่หว่า โอ้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ดราก้อนมันก็มีเลือด แอบทำไมแอบทำไม มังกรในลูกรัก ฆ่าเลย ไอ้นี่หลอยหลอย หลอยเหรอหลอยเหรอ หลอยเหรอหลอยเหรอ ไซเบอร์และดันมีธนูให้ใช้ มันไม่เหมาะอย่างแรง โอเคเก็บ อ้าว อ้าวยึดได้เฉย <laughs> one small step อ๋อมีระบบยึดฐานนะผม
It appears to be over, Sergeant.
เอ้ยก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
I think it's time.
โอเค เราคุมที่นี่ได้แล้ว
Send me your location.
ส่งพิกัดมาเดี๋ยวผมตามไป
Coordinates received.
โอเคได้รับพิกัดเรียบร้อย
Objective. Rendezvous with Dr.
ไป
Elizabeth Darling.
หา ด็อกเตอร์ ดาริงด็อกเตอร์ดาริง มันไม่มีเก็บปืนนะ มีไหมเก็บปืนอะ งงอะไม่มีปืนศัตรูให้เก็บเหรอ โอเคเดี๋ยวผมขอทำการ <laughs> รูทก่อนให้หมดนะผมแล้วค่อยไป โอเคป่ะเรา รูทเรียบร้อย
Objective complete.
ภารกิจสำเร็จเรียบร้อยแล้ว
Are you okay?
โอเคหรือเปล่าคุณ
Thank you.
ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณ
What are those things?
พวกนั้นมันอะไรกันอะ
Perhaps a living fossil from the early Cretaceous
พวกเราก็ยังไม่ แน่ใจเหมือนกันบางทีอาจจะเป็นเหมือนพวก ฟอสซิล
We call them blood dragons.
ของ ยุคครีเทเชียสก็
BDs for short.
คือไดโนเสาร์แหละ
When Sloan drank their blood,
แต่เราเรียกมันว่า Blood Dragon
supercharged his cybernetics.
BD
Drank their blood?
อะไรนะ คุณดื่มเลือดมัน
What a joke.
เหรอ
No, Sergeant.
ล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ย
It is a joke.
ไม่ได้ล้อเล่นซะหน่อย
Bad one.
จ้า
The blood supercharged Sloan.
ถ้าล้อเล่นแล้วก็มันคงจะไม่เหมาะหรอมั้ง
More.
You one ugly motherfucker. Why are you helping Sloan?
ทำไมคุณถึงช่วยไอ ตัวไอสโลนล่ะ
And what is that rocket?
แล้วคุณต้องการอะไรจากจรวดนั่น
Sergeant, slow down.
จ่าใจเย็นก่อน
We were using the rocket to test biochemical payloads of the dragon's blood.
พวกเรากำลังใช้ จรวดเพื่อทำการทดลองไบโอ เคมี ที่สะสมของ
Rockets?
เลือดมังกรอยู่
As in more spears?
ฮะ
How many?
มันมีกี่ลำเนี่ยกันแน่เนี่ย
A lot.
ฉันเองก็ยังไม่รู้เหมือน กันแต่น่าจะเยอะอยู่
I don't think Sloan is interested in tests anymore.
สโลนคงไม่ได้ สนใจแค่อย่างสอง
Not anything
อย่างหรอก
into what it does to normal people.
That's why he went
อื
Sergeant, Sloane wasn't entirely there to begin with.
ผู้หมวด สโลน
Now he has the dragons.
ไม่ ได้เริ่ม
God knows what he's planning.
โอเค
What's with the needle, Doc?
Listen,
จะทำอะไรเนี่ย หมอ
this will make you more
มันจะทำให้นายแข็งแกร่งขึ้นเหมือนกับสโลนนะ
but
ทรงพลังแต่ไม่มีผลข้างเคียง
No, Doc.
โอ้แมวนะหมอ
I swore an oath to a special lady.
ผม ไม่อยากทำแบบนี้หรอกนะ
Wife?
No.
อะไร Lady Liberty
Lady Liberty. She taught me winners.
taught me the winner don't use drug อ๋อ ประเทศอเมริกา ท <laughs> หารที่แท้จริงเขาต้องไม่ใช้ยากันนะผม
Three top secret facilities,
ส โลนเก็บ
each to critical to his operations. I'm sending you their coordinates.
โรงงาน ความลับ เอาไว้ครับผม
Contact me when you reach them,
การทดลองลับ
and I'll give you all the intel you need.
ฉันจะส่งพิกัดไปหาคุณติดต่อมาเมื่อคุณพร้อมแล้วกันและฉันจะให้ข้อมูลทั้งหมดที่คุณต้องการ
You got yourself a deal, Doc.
โอเคตกลงตามนี้นะหมอ แล้วคุณล่ะ คุณจะทำอะไร คุณจะอยู่ที่นี่เหรอ
As long as Sloane doesn't realize I helped.
ตราบใดที่สโลนยังไม่รู้ว่าฉันกำลังช่วยคุณนะฉันก็ยังแอบซ่อนตัวอยู่ที่นี่แหละ โชคดีล่ะ พระเจ้ามันทำการทดลองกับไดโนเสาร์ แล้วเอาเลื่อยมาฉีดเข้าตัวเหรอ They are here success เรียบร้อย
When you clear a garrison like this one, secondary
โอเคเมื่อเราเคลียร์ฐานแบบได้แบบนี้แล้ว
the Adventure Cabinet.
ภารกิจเสริมจะมา อ๋อ ภารกิจเสริมก็คือ Adventure การยึดฐานเนี่ยจะทำให้เราปลดล็อกภารกิจเสริมของผมก็คือ Hostage Rescue ช่วยเหลือตัวประกัน กับ Predator Hunt เอ้ย Predator Part นะผม ก็คืออันนี้ก็น่าจะ ก็คือเหมือนช่วยตัวประกันนะ ภารกิจช่วยตัวประกัน ส่วนอันที่2 Predator Part น่าจะล่าสัตว์แน่นอน โอเค ก็คือ quest เสริมนั่นเอง
Let's not disappoint the fans. Time to do
โอ้ อย่าทำให้แฟนๆผิดหวังสิ มาลุยกันเลยดีกว่า โอเค ไหนมีระบบซื้อปืนด้วย แล้วซื้อยังไงอ่ะ อ้าว เฮ้ย ซื้อไง อ้าว <laughs> มันซื้อยังไง มีตู้เนี่ย ซื้อไม่ได้เนี่ย What What โอ้ย อะไรของเกมมันวะ คือผมต้องเข้าใน อ้าว เข้าในเข้าไม่ได้ อ้าว ผมชักจะสงสัยแล้ว อันนี้คืออะไร Unlock attachments Attachment ก็คือเหมือนอุปกรณ์ไว้สำหรับประกอบปืนนะผม จะทำให้ปืนเราดีขึ้น อ๋อ ถ้าเราทำภารกิจพวกนี้เราก็สามารถเก็บของสะสมพวกนี้ได้ แล้วก็เอามาอัปเกรดได้ Hostage Rescue ช่วยเหลือตัวประกัน ช่วยนักวิทยาศาสตร์ โดยการฆ่าพวกทหารโอเมก้าที่อยู่ในบริเวณนั้น แต่ระวังด้วย ถ้าพวกมันเห็นเราแล้วก็พวกมันจะฆ่า นักวิทยาศาสตร์ทันทีครับผม โอเค save a nurse มา ไหนๆก็ เฮ้ย sniper ผมอยู่ไหนอะ อ้าว
Eliminate Omega Force cyber soldiers quietly,
โอเคกำจัดพวกโอเมก้า
or they will terminate the hostages.
อย่างเงียบๆ ไม่งั้นพวกมันจะฆ่าตัวประกันตายทันที อุ้ย stealth นี่ว่า อุ้ยแล้วผมไม่มีธนูอะเมื่อกี้มันหยิบมาแล้วไม่ใช่เหรอ โอเคผมต้อง stealth อ่ะท่านผู้ชม อุ้ยตัวประกันอยู่ทางนี้ มันชี้มา
Twenties or nerd rocks are suited for distracting non-human enemies.
Nerd Rock ใช้สำหรับล่อศัตรูได้ <laughs> ไม่ต้องเรียก Nerd Rock โอเครู้ก่อนนะผม โอ้นี่ไงตัวประกันอยู่ทางนี้ แต่ว่าผมต้อง พยายามเก็บตัวอื่นก่อน รู้จะเก็บได้หรือเปล่า ตุ๊บ โอเคครับผมใช้วิธีแยกสามทหารออกมา มาเร็วมาเร็วมาทางนี้เร็ว ไม่ได้ว่ะ มัน คือมันล้อมกันเลยครับผม โอเค <laughs> ผมยิงขวดได้ไหมอยากรู้ Guarding Scientist เฮ้ย <laughs> มีการยิงให้ด้วย ทางนู้นไปทางนู้น โอ้ นี่ผมเงียบเพราะว่าผมใช้สมาธิอยู่เนี่ย <laughs> ใช้สมาธิ โอเคผมคิดว่ามันไม่น่าจะเห็นแล้วล่ะสองตัวนั้น รูดมา ไอตัวนี้น่าจะเชนได้มั้ง ถ้าทันอยู่นะโอเคทันอยู่ทันอยู่ เดินหน้าเรียบร้อย โอ้ easy เหลือเกิน โอ้ภารกิจก็ง่ายอยู่นะ <laughs> หรือเปล่าสวัสดีครับหมอ หมออะไรนักวิทยาศาสตร์ เตะเนิร์ดเรียบร้อยสำเร็จ
To use the patented Kobayashi Corporation Instant Travel System, open the map,
โอเค ระบบวาร์ปอ
select the garrison, and press the relevant button.
Operation
Kobayashi Corporation Fast Travel.
โอเคโอเคมึงจะคุยอะไรก็เรื่องมึงแล้วกัน
With only 10% genetic degradation.
โอเคก็คือ fast travel ไปยังฐานทัพได้ครับผม
Neato.
รู้แล้วกูจะ เปิดกูไม่ต้องการวาร์ปตอนนี้ <laughs> โอเคจุดสีเขียวก็คือฐานทัพที่เรายึดได้ครับผมเราสามารถวาร์ปได้ รู้แล้ว โอ้ยไม่ได้อยากจะวาร์ปตอนนี้อยากจะ loot ของก่อนเนี่ย
As per the war
เอ้ยแต่ก็วาร์ปไวอยู่เหมือนกันนะ
all secondary activities in your war
สำหรับ เกมสงคราม <laughs> แล้ว
at a friendly garrison.
quest เสริม ก็คือเพื่อนที่ดีที่สุดในการอัพเกมอัพ <laughs> เริ่มเกม
Safe. Bigger guns make it safe.
<laughs> โอเค
When you are running low on your supplies of lethal kill
โอเคเมื่อเสบียง
like ammo,
ขาด แล้วก็ให้ไปล่าพวกสัตว์
friendly garrison to resupply at the shop.
เก็บกระสุน แล้วก็เติมกระสุนที่ร้านขายของได้โอเค โอเคเราสามารถซื้อปืนได้ละ แล้วก็ Society that help people โอเคในสุดก็ปลดล็อก โอ้มันต้องไปช่วยนักวิทยาศาสตร์เพื่อที่จะมาปลดล็อก ของครับผมไม่เหมือนภาค3ภาค3นี้ปลดล็อกมาใช้ได้เลย กระสุน มีกระสุนมีอาวุธแล้วก็ consumable ครับผม โอเคสำหรับอาวุธ Ranger เลือก รู้แล้ว เอาออกไปได้ยัง อ้าวทำไมกูกดออกไม่ได้ Press enter shoot and instrument order อ้าว โอเค อ๋อกด enter suppressor ซื้อได้แล้ว 400 โอเค ติดเลเซอร์ ใส่แม็กเพิ่ม แม็กใหญ่ขึ้น แล้วก็ แม็ก อ๋อ ก็เหมือนภาค3เลยครับผม แต่ว่านี่จะเน้นไปที่การทำภารกิจเสริมเพื่อปลดล็อกอาวุธปืนนะผม นี่ก็ลูกซอง เพราะว่าอันนี้น่าจะเป็น sniper ผม นี่ก็ธนู จริงๆผมไม่ค่อยใช้ shotgun เท่าไหร่นะ ผม เอาธนูมาแทนดีกว่า ธนูไม่มีอัปเกรด แล้วก็เอาอัพไปก่อนนะผม หลอดยากระสุน refill ไม่ได้เต็มหมดแล้ว โอเค อันนี้ก็กระสุนนั่นแหละ ปืนมีแค่นี้ งั้นก็เติมชุดเกราะผม แล้วก็ซื้อยา โอเค ยาเต็มเรียบร้อย
To summarize, securing garrisons unlocks shops,
ยึดฐานจะช่วยปลดล็อก
secondary activities,
ร้านค้า ภารกิจเสริม
and fast travel points.
แล้วก็จุด fast travel
Secondary activities
ภารกิจเสริมจะมอบอุปกรณ์สำหรับอัปเกรดอาวุธ
attachments, and ammo at the nearest shop.
แล้วก็มีกระสุนอยู่ใกล้ๆ
All those things combined
ทุกอย่างมันทำให้ฉัน
a happy and functional killing machine.
happy และรู้สึกดีที่ได้เป็น Killing Machine <laughs> อะไรของมึงเนี่ย ก็คือทำการยึดฐานจะทำให้เราได้ภารกิจเสริมนั่นแหละ แล้วก็ปลดล็อกร้านค้า ได้ CP ก็ Cyber Point ได้ EP ครับผม แล้วก็ได้เงิน ได้จุด Warp Travel โอเค map scan อ๋อ Reach the Dam นี่ก็จะเป็นจุด quest นะผม โอเคผม คิดว่าน่าจะพอเข้าใจอยู่นะ เหมือนมันไม่มี ระบบ เขาเรียกว่าไงแบบ ไม่มีระบบยึดไอเนี่ยจุดไอเนี่ยครับผม เหมือนจุดยึดเสา แล้วก็เปิด map แต่ภาคนี้ก็คือมาถึงก็มี map เลยครับผม โอเค แต่ยึดเสาผมว่าผมคงต้องไปยึดรอบหน้าแล้วกัน แล้วเดี๋ยว quest เสริมผมก็ค่อยมาทำ แต่ตอนนี้ขออีกรอบหนึ่งได้ไหม Predator Part โอเค อีกอันหนึ่งแล้วกันนะผมได้ Laser Sight มา
Oh, come on.
Bird with Attitude ไปยังพิกัด โอเค มาแล้วครับผม เดี๋ยวนะ Part of the Hunter นี่หว่า ล่ามอนด้วย อาวุธที่เราต้องใช้ครับผม แลคอสโซเวลี่อ้าว อย่าบอกนะไอคอสโซเวลี่ ไก่ฟ้าพญาลอหาอะไรนี่มันมีภาคนี้ด้วยเหรอ เฮ้ยนี่ไงนี่ไง โอ้นกไก่ฟ้าพญาลอ นกฟ้าทลายโจรดีกว่าไหม โอเค อ๋อมันไม่บอกให้เราหาตัวแลครับผม เฮ้ยนั่นเมานี่เมา อยู่เป็นดงเลย อ๋อ ผมไม่รู้ผมฟาร์มก่อนละ <laughs> ฟาร์มก่อนละ น่าจะหมายถึงไอ้ตัวนั้นแน่เลย โอ้มากันเป็นตี้ มากันเป็นตี้มากันเป็นตี้ อ้าวไม่หนีด้วย <laughs> เพื่อนตายอัดหน้ายังไม่หนีอีก แม่ เฮ้ยเอ้ยอะไรอะไร อุ้ยโอ้โหใครกำลังบวก อ๋อไอ้พวกนี้ สลอยหลอย
Send for a medic so I can kill him too.
อ้าวเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรโอ้ยอุ้ยนกตีนกตี แล้วไงแล้วไง อุ้ยอ้าวตายห่า เย้เรียบร้อยผมเราติด laser sight ให้เรียบร้อย โอเค <laughs> จบกันไปกันสำหรับFar Cry 3 Blood Dragon ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะผม แล้วไว้เจอกันกับ Far Cry 3 part ถัดไปผม part หน้าจะ <laughs> แล้ว part หน้าไว้เจอกันสำหรับในเรื่องหลักครับผมแล้วก็อาจจะมี quest เสริมมาเล่นบ้างนิดหน่อยนะครับผม โอเคตอนนี้ก็จากกันไป แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะผม <laughs> ด้วยนิ้วกลางเนี่ยนะ โอเคครับผมเราไว้เจอกันครับบ๊ายบาย Crush yeah.